สวัสดีค่ะ มาทานข้าวกันนะคะ ข้าวก่อนอาหารนะคะ กินข้าวก่อนกินยา ไม่ใช่ข้าวก่อนอาหาร กินข้าวก่อนกินยา มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอใช้เสียงแคนช่วยบำรุงหัวใจหน่อยนะคะ วันนี้ก็มี ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวาน มีผัก มีเนื้อนะคะ วันนี้มีเนื้อไก่ช่วยให้เสริมสร้างบำรุงพาเอาวิตามินกับแคลเซียมอาหารเสริมที่เราจะไปซึมไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายให้เกิดขึ้นกับเรานะคะ มากินข้าวด้วยกันนะ ชิมกันนะคะ คำแรกเลยค่ะแกงเขียวหวานก็จะมีกลมกล่อมก็คือไม่ใช่สิ ผัดเปรี้ยวหวาน ผัดเปรี้ยวหวานก็จะมีรสหวานเปรี้ยวนะคะ หวานกับเปรี้ยวนำไม่ที่ไหน ทานข้าวเคล้าเสียงแคนต้องช่วยตัวเองนะคะ เราต้องดูแลสุขภาพสิ่งที่มันสึกหรอไปแล้ว เราซ่อมแซมมัน ยอมรับมันว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา แล้วอยู่กับมันอย่างมีความสุข รอให้มันทุเลาลงแล้วค่อยใช้มันนะคะ แขนข้างที่ใช้ไม่ได้เราไม่ได้โคม่านะ เป็นแค่แขนหัก หัวเข่าไม่แตก หน้าไม่แตก ขาไม่หักนะ มีแผลเป็นแผลที่มือเท่านั้นเอง แต่รุนแรงนิดนึงตรงที่กระดูกของเรามันไม่สามารถเหมือนสมัยวัยรุ่นได้แล้วนะรสชาติของเขาถึงใจนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานเนี่ย ธรรมชาติธรรมะ สังขาร อย่าไปคิดว่าวัตถุภายนอก คือความเป็นจริงของเรานะคะ ชีวิตคนเราไม่มียืนยาวนะคะ ความยั่งยืนก็คือสิ่งที่มันจะไม่มีในวันต่อไปนะคะ อย่าทะนงตนว่าเราจะอยู่ค้ำฟ้านะ ต้องให้อภัย ต้องรักกัน มีโมโหมีโกรธกัน ก็ต้องให้อภัยได้นะ อย่าไปฝังใจอาฆาตพยาบาท เราอยากมาเกิดในภพภูมิที่ดี เป็นสิ่งดีๆ ต้องทำจิตใจให้เบิกบานให้ตื่นรู้ไว้นะ ตื่นรู้ไม่ฟุ้งซ่าน ฟุ้งบ้าง แต่ให้รู้ตัวว่านั่นน่ะคือฟุ้ง ความทุกข์อย่าไปหักห้ามมันนะ มันอยากมาหาเราให้มันมาหาเราให้เต็มที่ ให้ทุกข์ให้เต็มที่ เราจะได้รู้จักมัน แล้วเราจะได้ระมัดระวัง กับความทุกข์ที่มันจะมาหาเราในอีกคราวต่อๆไป ไม่เรียนรู้ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าความทุกข์มันทุกข์มันยากเนาะ เพราะฉะนั้นเราจึงค้นคว้าไขว่คว้าหาความเป็นเราให้ได้นะไดอารี่ประจำวันก็คือการกินข้าวก่อนกินยา จนกว่าร่างกายไอ้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตรงมือนี้ให้ดีขึ้น ตรงแขนนี้ที่หักนี้ให้ดีขึ้นนะวันนี้ไม่ปวดมากแล้ว <coughs> แค่ตื้อๆแล้วนะคะ ไม่ปวดมากเหมือนทุกวันต้องห้อยแขนไว้ วันนี้มีอาการแค่ตื้อๆเท่านั้นเอง คือเหมือนตึงๆนะคะ เราก็พยายามไม่ให้แขนนี่ต้องไปทำอะไรเคลื่อนไหว หรือไปดึง หรือว่าไปคว้าอะไรนะ แต่ว่าออกกำลังกายที่มือไว้นะคะ ต้องกายภาพ เพราะว่ารู้สึกว่ามันตึงๆจะกำไม่ค่อยลงแล้วนะ ถ้ามีอาการชานี่แสดงว่ากระดูกยังไม่ติดกันนะคะ มันก็ยังชาๆอยู่ แต่ว่ารู้สึกเจ็บ หยิกก็เจ็บเหมือนเดิมนะคะ มากินข้าวคำสุดท้ายเกือบถึงแล้ว ใส่เนื้อไก่ลงไปบ้าง เสริม ให้ดูดซึมในกระเพาะอาหารไปสู่ตับสู่ไตสู่ร่างกายย่อยเป็นเลือดขาวเลือดดำเลือดแดงไปสู่สมองสู่ร่างกายเราทั่วไปนะ ในร่างกายมนุษย์เรานี่มหัศจรรย์นะ ให้พิจารณาเอาเหอะ ไม่ใช่แค่เกิดมาเป็นชายเพศชายเพศหญิง ว่าแต่จะสืบพันธุ์อย่างเดียวนะ เขามีกลไกของเขาอยู่ภายใน ถ้าสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดไปในดินน้ำลมไฟร่างกายจะมีอาการแน่นอนนะคะ เตือนเราจะมีเอฟเฟกต์ให้เรารู้นะคะ ว่าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปจะทำให้ชีวิตเราย่อยสลายไปทันทีในความตายนะ วันนี้ก็คุยเรื่องกินข้าว คุยเรื่องธรรมชาติของความเป็นจริงไปเนาะขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เข้ามาคุยกัน มาฟังคนแก่บ่นนะคะ ชีวิตประจำวันของคนแก่ในวันที่เราต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาหา สวัสดีค่ะ Thank you everyone for your visit my channel อ่าวไทย GolfofThailand. Thank you so much dear my friend. If you are first the visit the channel, please subscribe and then follow, ring the bell for me, thumb up for me, and we will see again in the next video. Thank you so much. Bye bye. ขอบคุณมากค่ะ。